พี่น้องคะพี่น้องคะป้าหมอมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ 12 นะกุมภาพันธ์ 2564 ตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามค่ะ พี่น้องคะแต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อออกสีแดง <laughs> สีน้ำเงินมีฮิตนึงค่ะสีน้ำเงินมีฮิตนึงค่ะพี่น้องคะเนาะเนื่องจากว่าเป็นวันตรุษจีนค่ะพี่น้องคะนะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องนะคะ ทุกคน ทุกท่านนะ ร่ำรวย นัดเนียนเทียนมั่งจังงูจังงั้นค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วันนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาเสียงในฟิล์มค่ะพี่น้องค่ะนะบ้านพ่อหมอนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าร่ำรวยนะคะร่ำรวยนะคะนัดเนียนเทียนมังจังหมูจังหันนั้นก็คือหมายความว่าร่ำรวยมากร่ำรวยโคตรโคตรเลยมหาเศรษฐีเลยค่ะแปลแล้ว <laughs> นะคะเอาสนุกสนุกกันนะคะ เป็นวันตรุษจีนนะคะเขาบอกว่าวันตรุษจีนนั้นเนี่ยตรงกับวันศุกร์ ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2500 นะคะ 64 นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลสำคัญที่สุดนะคะ ของชาวจีนนะคะและก็คนไทยของเรานะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะตามปฏิทินจีนนั่นเองนะคะคล้ายกับวันสงกรานต์บ้านเรานั่นเองนะคะพี่น้องค่ะนะวันสงกรานต์นะคะของไทยนั่นเองแล้วก็ชาวจีนทุกคนนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ เป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ในเที่ยวนี้นะคะทางรัฐบาลก็ให้เป็นวันหยุดนะคะในส่วนของราชการนะคะโรงเรียนหยุดหมดเลยนะคะในวันศุกร์นี้ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะให้ชาวจีนนั้นเนี่ยนะคะไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนนะคะ ท่องเที่ยวนี่อย่างนี้นะคะเนื่องจากว่าคนจีนนั้นเนี่ย ก็ทำงานหนักๆๆๆนะคะก็มีปีเนี่ยถือว่าเป็นปีใหม่ของชาวจีนนะคะก็จะได้หยุดพักผ่อนเหมือนกับวันสงกรานต์นะคะวันนี้นะพูดทั้งภาษานะคะภาษาไทย <laughs> แล้วก็ภาษาในฟิล์มภาษาใต้บ้านป้าหมอแล้วนะคะเรามาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นทำนายโดยรวมบอกว่าดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นี่มีเกณฑ์ออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็นี่บางท่านนี่น่าจะได้อั่งเปา <laughs> ซองสีแดงๆนะเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของกิจการนั้นต้องให้ลูกน้องค่ะพี่น้องค่ะเนาะใครที่เป็นลูกน้องเพื่อนนะคะ ก็จะได้รับจากหัวหน้าเรานะคะเจ้าของกิจการเรานี่อย่างนี้นะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ได้ตังค์เนาะ ได้อั่งเปาเยอะแยะอ้าวคิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ในบางท่านนั้นก็บอกว่าถือว่าเป็นวันหยุดแต่พี่น้องวันอาทิตย์ทำใจนะคะ5ดาบขึ้นนี่ ก็คือพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเพื่อนจะชิงลาซะก่อน <laughs> แล้วก็ทิ้งภาระไว้ให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นี่นะฉะนั้นเราต้องเตรียมการค่ะพี่น้องค่ะนะเอ้ยอย่างนี้เราอยู่นะคะเราก็ต้องรับงานแทนผู้อื่นนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะได้อั่งเปาแล้วเนี่ยได้ตังค์และทำไปค่ะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษ เรื่องอะไรแน่ได้ตังค์นะ ต่อไปนี้พี่น้องวันอาทิตย์หลังตรุษจีนนะคะพี่น้องค่ะนะ เฮงๆเลยเนาะทำอะไรนั้นเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะลงทุนขายของก็ได้กำไรนะมีนายทุนมาอุดหนุนนะคะนะมีลูกค้าเข้ามานี่ support เราเก็งกำไรก็จะได้เงินไม่ขาดทุนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์สาธุขอให้เฮงๆจริงๆค่ะนะ
เลขและมาดู
0นะ158นะคะ0158นะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ้ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ เอาละมาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ
เศษ
ในวันพรุ่งนี้นั้นให้ระวังเรื่องอารมณ์นะไม่ได้ดังใจนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> ไม่ได้ดังใจนะคะนี่อารมณ์ร้อนนี่ไม่ได้ดังใจกับคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานว่าอย่างนั้นนะแต่พี่น้องวันจันทร์ยังคงทำงานอยู่นะเนี่ยนะอาจจะไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขานะก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะเราทำงานในบางครั้งนั้นเราต้องรับภาระงานของเราให้เสร็จเนี่ยเราถึงจะหยุดได้นะคะแล้วก็ยังคงที่จะทำงานหนักๆอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะแต่พี่น้องวันจันทร์ก็รู้สึกว่าจะได้อั่งเปาเหมือนกัน <laughs> ขอให้ได้จริงๆนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องบุตรบริวารนะคะแล้วก็คนรักนะคะพี่น้องค่ะนะยังคงที่จะ โอเคอยู่นะรู้สึกว่ามีการ เลี้ยงตรุษจีนกันนะ เลี้ยงกันสังสรรค์กันหน่อยหนึ่งในบ้านในช่องนะคะพี่น้องค่ะนะถือว่า เป็นโอกาสดีก็แล้วกันค่ะอ้าวมาดูเลขนำโชค1284 1284ค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ
พี่น้องไปค่ะ
วันอังคาร สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นจ้างใดดูกันนะคะเดินทางนะคะเดินทางอาจจะไปเยี่ยมญาติก็ได้เดินทางนะคะอาจจะนะคะ ไป ตรวจสุขภาพก็ได้นะคะพี่น้องวันอังคารดีมากมายเนี่ยในวันพรุ่งนี้นี่ได้ทรัพย์สินมรดกจากไหนเนี่ย นะคะแล้วก็เครดิตดีใครที่ขอเครดิตไว้เนี่ยพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบนะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องมรดก นะ โอเคนะ หลังตรุษจีนนี้พี่น้องวันอังคารเปิดนะคะดวงเปิดนะไม่ใช่หลังคาเปิดนะคะพี่น้อง <laughs> ดวงเปิดนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินทรัพย์สินโอเคมาหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะนะ ดีมากและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร The World อีต่างหากนะพี่น้องวันอังคารจำเอาไว้นะคะตั้งแต่นี้ต่อไปนั้นพี่น้องนั้นจะโอเคมากมายเลยค่ะนะมากมายเลยค่ะขอบอกแค่นี้เจ็บคอโอเคมาดูเลขนำโชค56610 6610นะคะพี่น้องวันอังคารอุ้ยทำไมดีจังเอาต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้าง สำหรับพุธกลางวันนั้นเป็นแบบไหนดูไม่เลี้ยวนะคะ8ไม้เท้านะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เงินเพิ่มนี่ก็ได้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็หยุดจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะขึ้นแบบนี้นี่หยุดจริงๆด้วยนะคะอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะคะอันนี้ก็คือพักผ่อนนะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นน่าจะติดจีน
กันนะจ๊ะ
<laughs> นะคะได้พักผ่อนได้ท่องเที่ยวเนาะได้เลี้ยงฉลองได้ไหว้บรรพบุรุษกันอย่างนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะไม่ทำนายอะไรมากมาย และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะบางท่านก็ออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะไปหาคนรักนะคนในครอบครัวก็ได้นะคะพี่น้องนะ อย่างนี้คือ8ถ้วยป้าหมอจะทำนายเรื่องนี้ค่ะเนาะไม่ทำนายอะไรมากเนื่องจากว่าเป็นวันมงคลนะคะพี่น้องก็จะได้พักผ่อนเนาะพี่น้องที่ทำงานกับ หัวหน้าหรือเจ้าของกิจการที่เป็นคนจีนนั้นเนี่ยก็จะต้องหยุดนะคะอย่างนี้นะหยุดแล้วก็แจกอั่งเปาไปนะคะเสร็จแล้วก็เราก็พักผ่อนไปนะ 2-3 วัน 4 วันนะอย่างนี้นะเพิ่มพลังนั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันมาดูเลขนำโชคค่ะ8198นะ8198นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะคืนนั้นเป็นแบบไหนดูกันสิคะ พุธกลางคืนนั้น1ดาบดาบสวมมงกุฎนะคะพี่น้องขานะแล้วก็อยู่กับครอบครัวหยุดงาน อยู่กับคนรักโชคดีนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์บริวารเนาะแล้วก็โชคดีได้เงินได้อั่งเปาด้วยพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะมีเงินเข้ามานะคะพี่น้องขานะนี่ดีถือว่าเป็นการที่พักเหนื่อยนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะคะดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่าเน่เดินทางพักผ่อนแต่บางท่านนั้นยังคงถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนาะเน้นออนไลน์ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องค่ะนะป้าหมอถือว่าโอเคมากมายค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันค่ะ มาดูเลขนำโชคกัน10แล้วก็13 10แล้วก็13ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้า
สำหรับ
พฤหัสบดีสีแสดสีส้มนี่เป็นแบบไหนจ๊ะมาดูกันค่ะ หัวห้อยหัวทิ่มนี่เป็นยังไงนะเครียดแล้วก็ไม่สบายนี่มีเกณฑ์เข้าไปโรงพยาบาลด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีให้ระมัดระวังเนาะอย่างนี้นะหรือเยี่ยมญาตินะคะเยี่ยมญาติก็ได้พาญาติไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะอย่างนี้แต่ว่าย้ำเน้นว่าเราอย่าวิตกกังวลนะคะอันนี้ก็คือวิตกกังวลในเรื่องคนรักนะคะ ลูกหลานในครอบครัว จะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ป้าหมอคิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบริวารมากกว่านะคะพี่น้องค่ะนะ บริวารอาจจะเจ็บหนักนะป่วยหนักเราต้องดูแลเขาหรือต้องพาเขาไปโรงพยาบาลนะคะหรือจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะพี่น้องนะย้ำเน้นให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะคะของพี่น้องเองนะคะโอเคนะไม่น่าที่จะมีอะไรนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร น่าไม่สบายกลุ้มใจ นะไม่สบายแล้วก็กลุ้มใจด้วยนะคะเครียดด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะอย่าเครียดนะคะทุกอย่างแก้ปัญหาได้นะถ้าเป็นแบบนี้นี่เครียดหนักนะพี่น้องนะเครียดก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกเนาะเรื่องเงินนะแต่เรื่องเงินเรื่องภาระนี่นะภาระในส่วนของครอบครัวที่ต้องดูแลคนในครอบครัว ฉะนั้นพยายามค่ะ พยายามมีสติและก็จะมีทางออกทุกเรื่องนะคะค่อยๆค่อยๆคิดนะคะนะถ้าเรานอนไม่หลับแบบนี้เดี๋ยวเราไม่สบายนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมี12แล้วก็36นะคะ12แล้วก็36นะคะพี่น้องวัน
สำหรับพี่น้องวันสบดี
พฤหัสศุกร์นั้นเป็นแบบไหนบ้างคะ ดีขึ้นดีขึ้นนะคะนี่ได้ของฝันของฝากได้อั่งปงอั่งเปา <laughs> พี่น้องวันศุกร์ดีขึ้นทุกเรื่องละค่ะนะ บริวารเกื้อหนุนนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีโครงการนะคะมีงานทำมีพลังนะคะสมบูรณ์ขึ้นในทุกเรื่องหลังตรุษจีนนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะก็มีเฮเนาะก็คือหมายความว่า มันมีก็เรียกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามา นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการ งานนะคะมันก็คู่กับการเงินด้วยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะนะ The Sun แน่มีโชคมีลาภเข้ามานะแล้วก็พบทางออกทางสว่างทุกเรื่องนะฉะนั้นดีมากมายเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์คนรักค่ะโอเคค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ3419 3419ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะเสาร์นั้นเนี่ยราชาไม้เท้ายังคงทำงานอยู่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เซ็งเป็ดนะคะ
สำหรับ
<laughs> เซ็งเป็ดก็คือนะหมายความว่าบางท่านยังทำงานอยู่นั่นเองไม่ได้หยุดกับเขาอะนะคะ บางท่านก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศึกษานะอบรมหาความรู้ใส่ตนเองนี่อย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็การศึกษา ทางด้าน เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมนะคะนี่แล้วก็ยังคงทำงานอยู่นะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ นี่ไม่ต้องเซ็งคนในครอบครัวคนรักนี่มีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ดเลย <laughs> นี่คือประมาณนี้นะอันนี้เราต้องทำใจเองนะคะพี่น้องวันเสาร์นะอย่าไปเซ็งอะไรมากมายนะคะปล่อยเขาปล่อยเขานะคะพี่น้องค่ะนะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่ายังไงแล้วเนี่ยยังมีภาระยังรับดาบ นะในหลายเรื่องนะพี่น้องวันเสาร์ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้หรือแก้ไขได้ฉะนั้นพี่น้องก็จะต้องค่อยๆแกะดาบไปนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าไม่ไหวแล้วเราต้องขอความช่วยเหลือคนรักคนในครอบครัวละค่ะนะคะนี่ เขาจะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวัน เสาร์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับ7ดาบนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี5 4 1 7นะคะ5 4 1 7ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะ ฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮง รวยรวยค่ะโชคลาภทวีคูณสวัสดีค่ะ